สวัสดีครับ ร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ โปรโมชั่นนะครับ ทุกวันนี้ขายได้แต่สองรุ่นนี้นะแซมบ้านะครับแซมบ้ากับนิวนะครับ SG นะครับ SG สีกรมนะ สีกรมไม่ใช่สีเทาสีเทาก็มีนะแพงกว่า พวกนี้ผมมีหลายสีนะ แต่คือต้องเบิกบริษัทนะครับ สองสีนี้ผมลดราคาให้นะครับ ก็คือลูกค้าถามว่า ราคานี้กับหน้าร้านเหมือนกันไหมนะครับ ผมไม่ต้องตุนสต็อกนะครับ ผมเอาเงินลูกค้าไปซื้อ ผมได้ราคาถูกลงกำไรน้อยลง แต่ลูกค้าก็ได้กำไร เอ้ยโทษทีลูกค้าก็ได้ราคาที่ถูกลงนะครับ ถ้ามีหน้าร้านเนี่ยผมตุนสต็อกเนี่ยคือราคาแน่นอนแล้ว3,800 3,800ถึง4,500นะครับ ก็ happy ทั้งสองฝ่ายนะ ลูกค้าได้ถูกลง ผมก็ไม่ต้องตุนสต็อกนะครับ ไม่ยาก เอ้ยโทษทีไม่นานพวกชุดเนี้ยสั่งเมื่อวานก่อนเที่ยง ก็มาวันนี้ก่อนเที่ยงนะครับ เที่ยงชนเที่ยงนะ ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วก็นับไปอีกวันหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็ Shopee ก็ลดราคาให้อยู่นะครับ แต่ Shopee จะแพงกว่านะครับ ผมขาย Facebook มากกว่านะครับ เบอร์นะครับ มีทุกเบอร์ เบอร์เล็กๆ อย่างพวกนี้นะครับ พวกนี้299นะครับ อันเนี้ย299เหมือนกัน ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่เนี่ย41ขึ้นไปเนี่ย3,200นะครับ3,200เหมือนกัน New Balance ก็เหมือนกันนะ เบอร์เล็กๆ อย่างพวกนี้นะครับ299นะครับ299นะ ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่พวกนี้3,500โทษที3,200 3,300อยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ มีหลายสีนะ แต่สีอื่นไม่ค่อยได้ลดนะ ลดราคาแค่สีเดียว สีขาว สีขาวนะครับแพนด้าก็ลดนะ แต่แพนด้าก็3,800เนี่ย เอ้ยโทษที3,700นะครับแพนด้าก็3,700นะครับ ก็สนยังไงสนใจทักมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ร้านกรนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ของแท้ คนมีหน้าร้านไม่ขายของปลอมนะ เพราะมันโดนตำรวจจับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขายของปลอมไม่ได้ครับ เสียชื่อร้านหมดนะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ